สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจักรวาลแห่งเรื่องเล่าใน เรื่องเล่าความเชื่อและศรัทธา ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา เรื่องเล่าพญานาคราช เรื่องเล่าพญานาคราชมีความเป็นมาอย่างไร วันนี้เรามีเรื่องเล่าพญานาคมีจริงหรือไม่ มารับชมและรับฟังไปพร้อมๆกันค่ะ หากพูดถึงเรื่องราวของพญานาคสัตว์ในตำนาน เชื่อว่าหลายคนคุ้นชื่อจากเหตุการณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคในคืนวันที่ 15 ค่ำเดือน 11 อีกทั้งมักมีข่าวรอยประหลาดที่ชาวบ้านเชื่อกันว่าเป็นรอยพญานาคปรากฏอยู่บ่อยครั้ง รวมไปถึงมีการนำมาสร้างเป็นบทละครเพื่อความบันเทิง เรียกได้ว่าเป็นความเชื่อที่สั่งสมมาช้านาน จากเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนั้น ทำให้หลายคนอยากรู้ถึงความจริงที่ได้มีการถกเถียงกันมานานว่า พญานาคมีจริงหรือไม่ และเรื่องเล่าตำนานที่มีมาแต่โบราณเป็นอย่างไร ซึ่งวันนี้เราได้รวบรวมข้อมูลที่ครอบคลุมทุกเรื่องราวของพญานาคมาฝากกันค่ะ นาคหรือพญานาคมีลักษณะคือ เป็นงูใหญ่มีหงอน สัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่ ความอุดมสมบูรณ์ ความมีวาสนา และนาคยังเป็นสัญลักษณ์ของบันไดสายรุ้ง สู่จักรวาล นาคเป็นเทพเจ้าแห่งท้องน้ำ บางแห่งก็ว่าเป็นเทพเจ้าแห่งฟ้า ตำนานความเชื่อเรื่องพญานาคมีความเก่าแก่มาก ดูท่าว่าจะเก่ากว่าพุทธศาสนาอีกด้วย ทั้งนี้จากการสืบค้นได้ว่า ตำนานพญานาคมีต้นกำเนิดมาจากอินเดียใต้ ด้วยเหตุจากภูมิประเทศทางอินเดียใต้เป็นป่าเขา จึงทำให้มีงูอยู่ชุกชุม และด้วยเหตุที่งูนั้น ลักษณะทางกายภาพ คือมีพิษร้ายแรง งูจึงเป็นสัตว์ที่มนุษย์ให้การนับถือว่ามีอำนาจ วาสนา ชาวอินเดียใต้จึงนับถืองูเป็นสัตว์เทวะ ชนิดหนึ่งในเทพนิยาย และตำนานพื้นบ้าน บ้างก็ว่าเป็นสัตว์ในป่าหิมพานต์ มีความเชื่อเรื่องพญานาคอย่างแพร่หลายในภูมิภาคต่างๆ ทั่วทวีปเอเชีย โดยเรียกชื่อต่างๆกัน ดังนั้นแล้วต้นกำเนิดความเชื่อเรื่องพญานาคน่าจะอยู่ที่อินเดีย ด้วยมีนิยายหลายเรื่องเล่าถึงพญานาคโดยเฉพาะในมหากาพย์มหาภารตะ ซึ่งถือเป็นปรปักษ์ของพระยาครุฑ ส่วนในตำนานพุทธประวัติก็เล่าถึงพญานาคไว้หลายครั้งด้วยกัน อย่างไรก็ดีในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ยังมีตำนานเรื่องพญานาคอย่างแพร่หลาย ชาวบ้านในภูมิภาคนี้มักเชื่อกันว่าพญานาคอาศัยอยู่ในแม่น้ำโขงหรือเมืองบาดาล และเชื่อกันว่าเคยมีคนเคยพบรอยพญานาคขึ้นมาในวันออกพรรษา โดยจะมีลักษณะคล้ายรอยของงูขนาดใหญ่ และเมื่อไปเล่นน้ำในแม่น้ำโขง ควรยกมือไหว้เพื่อเป็นการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ลักษณะของพญานาคตามความเชื่อในแต่ละภูมิภาคจะแตกต่างกันไป แต่พื้นฐานคือพญานาคลักษณะตัวเป็นงูตัวใหญ่มีหงอนสีทองและตาสีแดง เกล็ดเหมือนปลามีหลายสีแตกต่างกันไปตามบารมี บ้างก็มีสีเขียว บ้างก็มีสีดำ และบ้างก็มีเจ็ดสี และที่สำคัญคือ นาคตระกูลธรรมดาจะมีเศียรเดียว แต่ตระกูลที่สูงขึ้นไปนั้นจะมี3เศียร 5เศียร 7เศียร และ9เศียร นาคพวกนี้จะสืบเชื้อสายมาจากพญาเสสนาคราช หรือเรียกในอีกชื่อหนึ่งว่าอนันตนาคราช ผู้เป็นบัลลังก์ของพระวิษณุนารายณ์ปรมานาถนักเกษียรสมุทร อนันตนาคราชนั้น เล่ากันว่ามีกายใหญ่โตมหึมา มีความยาวไม่สิ้นสุด มีพันศีรษะ พญานาคนั้นมีทั้งเกิดในน้ำและบนบก เกิดจากครรภ์และจากไข่ มีอิทธิฤทธิ์สามารถบันดาลให้เกิดคุณและโทษได้ นาคนั้นมักจะแปลงร่างเป็นมนุษย์รูปร่างสวยงาม ตระกูลของนาค นาคเป็นเจ้าแห่งงู แต่ไม่สามารถบรรลุธรรมได้ แต่ก็จะอยู่ฝ่ายสุคติภูมิ อยู่สวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา นาคแบ่งออกเป็น4ตระกูลใหญ่ ตระกูลวิรูปักษ์พญานาคตระกูลสีทอง ตระกูลเอราปตะ พญานาคตระกูลสีเขียว ตระกูลฉัพพยาปุตตะ พญานาคตระกูลสีรุ้ง ตระกูลกันหาโคตมะ พญานาคตระกูลสีดำ พญานาคเกิดได้4แบบ แบบโอปาติกะ เกิดแล้วโตทันที แบบสังเสทชะ เกิดจากเหงื่อไคลสิ่งหมักหมม แบบชราพุชะเกิดจากครรภ์ แบบอัณฑชะเกิดจากฟองไข่ พญานาคชั้นสูงเกิดแบบโอปาติกะ เป็นชนชั้นปกครองที่อยู่ของพญานาคมีตั้งแต่ในแม่น้ำ หนอง คลองบึงต่างๆ ในอากาศจนไปถึงสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา พวกพญานาคอยู่ในการปกครองของท้าววิรูปักษ์ผู้ปกครองสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาด้านทิศตะวันตก เหตุที่มาเกิดเป็นพญานาคเพราะทำบุญเจือด้วยราคะ พญานาคหรืองูใหญ่มีหงอนในตำนานของฝรั่งหรือชาวตะวันตก ถือว่าเป็นตัวแทนของกิเลส ความชั่วร้าย ซึ่งตรงข้ามกับชาวตะวันออก ที่ถือว่างูใหญ่พญานาคและมังกร เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พลังอำนาจ โดยชาวฮินดูถือว่าพญานาคเป็นผู้ใกล้ชิดกับองค์เทพต่างๆ เป็นเทพเจ้าแห่งน้ำ เช่น อนันตนาคราชที่เป็นบัลลังก์ของพระนารายณ์ ตรงกับความเชื่อของลัทธิพราหมณ์ที่เชื่อว่า นาคเป็นเทพแห่งน้ำ เช่นปีนี้ นาคให้น้ำหนึ่งตัว แปลว่าน้ำจะมาก จะท่วมที่ทำการเกษตร ไร่นา ถ้าปีไหน นาคให้น้ำ7ตัว น้ำจะน้อย ตัวเลขนาคให้น้ำจะกลับกันกับเหตุการณ์เนื่องจาก ถ้านาคให้น้ำ7ตัว น้ำจะน้อยเพราะนาคกลืนน้ำไว้ พญานาคงูใหญ่มีหงอน สัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่ ความอุดมสมบูรณ์ ความมีวาสนา และบันไดสายรุ้งสู่จักรวาล เป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์จากการจำศีล บำเพ็ญภาวนา ศรัทธาในพุทธศาสนา ไม่เบียดเบียนผู้อื่น เราจะพบเห็นเป็นรูปปั้นหน้าโบสถ์ตามวัดต่างๆ บันไดขึ้นสู่วัดในพุทธศาสนา ภาพเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับศาสนาพุทธอีกมากมาย พญานาคเป็นสัตว์มหัศจรรย์ที่มีคุณสมบัติพิเศษ คือสามารถแปลงกายได้ พญานาคมีอิทธิฤทธิ์และมีชีวิตใกล้กับคน พญานาคสามารถแปลงเป็นคนได้ เช่น คราวที่แปลงเป็นคนมาขอบวชกับพระพุทธเจ้า ในหนังสือไตรภูมิพระร่วง กล่าวถึงนาคที่ชื่อทลชะ ที่แปลว่าเกิดบนบก จะเนรมิตกายได้เฉพาะบนบก และนาคชื่อทลชะ และชลชะ ที่แปลว่าเกิดจากน้ำ จะเนรมิตกายได้เฉพาะในน้ำเท่านั้น อย่างไรก็ตาม ถึงแม้พญานาคจะเนรมิตกายเป็นอะไร แต่ในสภาวะห้าอย่างนี้ จะต้องปรากฏเป็นงูใหญ่เช่นเดิม คือ ขณะเกิด ขณะลอกคราบ ขณะสมสู่กันระหว่างนาคกับนาค ขณะนอนหลับโดยไม่มีสติ และที่สำคัญตอนตายก็กลับเป็นงูใหญ่เหมือนเดิม พญานาคมีพิษร้ายสามารถทำอันตรายผู้อื่นได้ด้วยพิษถึง 64 ชนิด ซึ่งตามตำนานกล่าวว่า สัตว์จำพวกงู แมงป่อง ตะขาบ คางคก มด มีพิษได้ ซึ่งก็ด้วยเหตุที่นาคได้คายพิษทิ้งไว้แล้วพวกงูไปเลีย พวกที่มาถึงก่อนก็เอาไปมาก พวกที่มาทีหลังเช่นแมงป่องกับมดได้พิษน้อย แค่เอาหางเอากันไปป้ายพิษ จึงทำให้มีเศษพิษน้อย และพญานาคต้องคายพิษทุก 15 วัน พญานาคอาศัยอยู่ใต้ดินหรือบาดาล คนโบราณเชื่อว่าเมื่อบนสวรรค์มีเทพอาศัยอยู่ ลึกลงไปใต้พื้นโลกก็น่าจะมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ ในหนังสือไตรภูมิพระร่วงกล่าวว่า ที่ที่นาคอยู่นั้นลึกลงไปใต้ดิน1 โยชน์หรือ 16 กิโลเมตร มีปราสาทราชวังที่วิจิตรพิสดารไม่แพ้สวรรค์ที่มีอยู่ถึง7ชั้น เรียงซ้อนๆกันชั้นสูงๆก็จะมีความสุขเหมือนสวรรค์ พญานาคสามารถผสมพันธุ์กับสัตว์ชนิดอื่นได้ แปลงกายแล้วผสมพันธุ์กับมนุษย์ได้ เมื่อนาคตั้งท้องจะออกลูกเป็นไข่เหมือนงู มีทั้งพันเศียรเดียว 3 5 และ 7 เศียร สามารถขึ้นลงตั้งแต่ใต้บาดาลพื้นโลกจนถึงสวรรค์ ในทุกตำนานมักจะกล่าวถึงนาคที่ขึ้นลงระหว่างเมืองบาดาลกับเมืองสวรรค์ ที่จะแปลงกายเป็นอะไรตามที่คิดตามสภาวะเหตุการณ์นั้นๆ จะเห็นได้ว่าพญานาคหรืองูใหญ่นั้น มีความเป็นมาและถิ่นที่อยู่เป็นสัดส่วน ในภพหนึ่งต่างหาก จะมีเป็นบางครั้งที่มนุษย์สามารถมองเห็นได้ พญานาคเป็นทั้งเอกลักษณ์ของความดีและความไม่ดี เรามักได้ยินอยู่เสมอว่าปีนี้นาคให้น้ำเท่าไหร่ กี่ตัว ฝนฟ้าดีหรือไม่ นาคให้น้ำสร้างความอุดมสมบูรณ์แก่สรรพชีวิตทั้งปวง โดยพญานาคที่อาศัยอยู่ในสวรรค์ใต้น้ำตามคติฮินดู พญาอนันตนาคราช แท่นบรรทมของพระนารายณ์ที่นับถือเป็นเทพเจ้า ทั้งนี้พระยานาคเปรียบได้กับท้องน้ำทั้งหลายในจักรวาล นาคมีอิทธิฤทธิ์บันดาลให้ฝนตกหรือไม่ตกก็ได้ ตลอดจนสามารถแปลงกายเป็นเมฆฝนได้ พญานาคเป็นที่มาของแม่น้ำต่างๆ อันหมายถึงรักษาพลังแห่งชีวิตทั้งหลาย ตามความเชื่อของชาวพุทธ เทวดาแห่งน้ำคือวรุณและสาครที่ต่างก็เป็นจอมแห่งนาคราช นอกจากที่เกี่ยวข้องกับน้ำบนโลกแล้ว นาคยังเกี่ยวข้องกับน้ำในสวรรค์อีกด้วย คนโบราณเชื่อว่าสายรุ้งกับนาค เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันที่เชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับโลกสวรรค์ข้างหนึ่ง ของรุ้งจะดูดน้ำจากพื้นโลกขึ้นไปข้างบน เมื่อถึงจุดที่สูงสุดก็จะปล่อยน้ำลงมาเป็นฝนที่มีลำตัวของนาคเป็นท่อส่ง ในตำนานสิงหนประวัติกล่าวว่า เมื่อเจ้าเมืองสิงหนอพยพคนมาจากทางเหนือ พญานาคแปลงกายมาช่วยชี้ที่ตั้งเมืองใหม่ และขอให้อยู่ในทศพิธราชธรรม พอตกกลางคืนก็ขึ้นมาสร้างคูเมืองสี่ด้าน เป็นเมืองนาคพันสิงหน ต่อมาเมื่อยกทัพปราบเมืองอื่นได้ และรวมดินแดนเข้าด้วยกัน จึงเปลี่ยนชื่อเป็นแคว้นโยนกนาคราช ที่เห็นได้ชัดก็คือที่ปราสาทพนมรุ้งจะมีคูเมืองที่เป็นสระน้ำสี่ด้าน รอบปราสาทและมีพญานาคอยู่ด้วย ตามความเชื่อของคนสมัยโบราณ นาคจะมีความหมายเป็นอย่างอื่นไม่ได้นอกจากน้ำ เช่นการสร้างศาสนสถานไม่ว่าจะเป็นอุโบสถ นาคที่ราวบันไดจึงมีพญานาค ซึ่งตามความเป็นจริงความเชื่อ การสร้างต้องสร้างกลางน้ำเพื่อให้ดูเหมือนว่าศาสนสถานนั้นลอยอยู่เหนือน้ำ แต่ก็ไม่ต้องสร้างจริงๆ เพียงแต่มีสัญลักษณ์พญานาคไว้ เช่นที่ปราสาทพนมรุ้งจังหวัดบุรีรัมย์ แม้ความเชื่อเกี่ยวกับชีวิตมนุษย์ก็จะมีอยู่ในราศีเกิด เช่นของคนนักษัตรปีมะโรงที่มีความหมายถึงความยิ่งใหญ่และพลังอำนาจที่มีพญานาคเป็นสัญลักษณ์ ตำนานความเชื่อเรื่องนาคให้น้ำ พญานาคเป็นสัญลักษณ์แห่งธาตุน้ำ นาคให้น้ำเป็นเกณฑ์ที่ชาวบ้านรู้และเข้าใจดี ที่ใช้วัดในแต่ละปี จำนวนนาคให้น้ำมีไม่เกิน7ตัว ถ้าปีไหนอุดมสมบูรณ์ มีน้ำมากเรียกว่านาคให้น้ำ1ตัว แต่ถ้าหากปีไหนแห้งแล้ง เรียกว่าปีนั้นมีนาคให้น้ำ7ตัว จะวัดกลับกันกับจำนวนนาค ก็คือที่น้ำหายไป เกิดความแห้งแล้งนั้นก็เพราะ พญานาคเถียงกันให้น้ำ แต่ละตัวจึงกลืนน้ำไว้ในท้องไม่ยอมพ่นน้ำลงมา ความเชื่อเรื่องพญานาคที่เกี่ยวข้องกับคนไทย เรามักจะเห็นสัญลักษณ์ที่เกี่ยวกับนาคได้เสมอ ในงานจิตรกรรม ประติมากรรม และหัตถกรรมนาค เป็นส่วนประกอบที่สำคัญของสถาปัตยกรรม โดยเฉพาะตามอาคารวัดต่างๆ หลังอาคารที่สร้างขึ้นสำหรับสถาบันพระมหากษัตริย์ และสถาบันศาสนสถาน ตามคตินิยมที่ว่า นาคยิ่งใหญ่คู่ควรกับสถาบันอันสูงส่ง เช่นนาคสะดุ้งที่ทอดลำตัวยาวตามบันไดนาคลำยอง ที่ทำเป็นป้านลมหลังคาโบสถ์ที่ต่อเชื่อมกับนาคสะดุ้ง นาคเบือน นาคจำลอง และนาคทัน คันทวยรูปพญานาค พญานาคกับตำนานในพระพุทธศาสนา ตามตำนานพญานาคมีอยู่ก่อนสมัยพระพุทธเจ้าแล้ว ดังเช่น หลังจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมพิเศษแล้ว ได้เสด็จไปตามเมืองต่างๆ เพื่อแสดงธรรมเทศนา มีครั้งหนึ่งได้เสด็จออกจากร่มไม้ ไปยังร่มไม้จิกชื่อมุจริน ทรงนั่งเสวยวิมุตติสุขอยู่7 วัน คราวเดียวกันนั้นมีฝนตกพรำๆ ประกอบไปด้วยลมหนาวตลอด7 วัน ได้มีพญานาคชื่อมุจรินเข้ามา วงด้วยขด7 รอบ พร้อมกับแผ่พังพานปกพระผู้มีพระภาคเจ้า เพื่อจะป้องกันฝนตกและลมมิให้ถูกพระวรกาย หลังจากฝนหายแล้ว คลายขนดออก แปลงเพศเป็นมานพมายืนเฝ้าที่เบื้องพระพักตร์ด้วยความศรัทธาอย่างแรงกล้า ความเชื่อดังกล่าวทำให้ชาวพุทธสร้างพระพุทธรูปปรางนาคปรก แต่มักจะสร้างแบบพระนั่งบนตัวพญานาคซึ่งดูเหมือนว่าเอาพญานาคเป็นบัลลังก์เพื่อให้เกิดความสง่างามและทำให้คิดว่าพญานาคคือผู้คุ้มครองพระศาสดา และยังมีความเชื่ออีกว่าพญานาคเป็นสะพานสายรุ้งที่เชื่อมโลกมนุษย์กับสวรรค์ และอีกชื่อหนึ่งก็คือโลกศักดิ์สิทธิ์ ความเชื่อที่ว่าพญานาคกับรุ้งเป็นอันเดียวกัน ก็คือสะพานเชื่อมโลกมนุษย์กับสวรรค์นั่นเอง ทางภาคเหนือก็มีตำนานเกี่ยวกับพญานาคเช่นเดียวกัน ดังในตำนานสิงหน ซึ่งเป็นตำนานเก่าแก่ของทางภาคเหนือเอง เมื่อเจ้าเมืองสิงหนอพยพคนมาจากทางเหนือ พญานาคแปลงกายมาช่วยชี้ที่ตั้งเมืองใหม่ และขอให้อยู่ในทศพิธราชธรรม พอตกกลางคืนก็ขึ้นมาสร้างคูเมืองเป็นเมืองนาคพันสิงหน ต่อมายกทัพปราบเมืองอื่นได้ และรวมดินแดนเข้าด้วยกัน จึงเปลี่ยนชื่อเป็นแคว้นโยนกนคร ต้นวงของพญามังรายผู้ก่อ บ้านท่าม่วง ตาลชุม ปากคาด และแก่งอาหง อำเภอบึงกาฬ ทั้งนี้สังเกตได้ว่าลูกไฟนี้หากขึ้นกลางโขงจะเบนเข้าหาฝั่ง หากขึ้นใกล้ฝั่งจะเบนออกกลางโขง ลูกไฟนี้จะขึ้นเฉพาะวันออกพรรษาเท่านั้น แต่ถ้าหากวันพระไทยไม่ตรงกับวันขึ้น15 ค่ำของลาว ลูกไฟนี้ก็จะไม่ขึ้น แต่หากปีไหนที่วันออกพรรษาตรงกันทั้งไทยและลาว ลูกไฟนี้จะขึ้นมาก นอกจากนี้มีความเชื่อกันว่าที่เขตอำเภอโพนพิสัยที่เมืองมีเมืองบาดาลอยู่ใต้พื้นดิน และเป็นทางออกสู่เมืองมนุษย์ เรียกว่าเป็นเมืองหน้าด่านจึงมีบั้งไฟพญานาค เกิดขึ้นเป็นประจำที่นี่ ส่วนเมืองหลวงนั้นอยู่ที่แก่งอาหง อำเภอบึงกาฬ ที่กล่าวเช่นนั้นเพราะที่แก่งอาหง เมื่อหน้าแล้งจะมีสะดือแม่น้ำโขง ตลอดความยาวของแม่น้ำโขงที่ไหลผ่านหลายประเทศ ตรงที่ลึกที่สุดก็อยู่ที่แก่งอาหง อย่างไรก็ดีนับว่าเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อ และเป็นสิ่งมหัศจรรย์แห่งลุ่มแม่น้ำโขงที่แท้จริง เพราะลูกไฟประหลาดที่เรียกว่าบั้งไฟพญานาคนี้เกิดขึ้นเฉพาะในเขตจังหวัดหนองคายเท่านั้น ตามแนวแม่น้ำโขงไม่มีขึ้นที่อื่น แม้จะอยู่ตามริมแม่น้ำโขงเช่นกัน จึงนับได้ว่าหนองคายกับเวียงจันทน์สมัยก่อนนั้น การปกครองและการสร้างเมืองโดยพระยานาค จึงได้รับอิทธิพลนี้เช่นกัน ถึงแม้ว่าจะถูกแยกการปกครองและแยกประเทศออกจากกัน แต่ในความเป็นจริงทางภูมิศาสตร์ก็เป็นพื้นที่เดียวกัน ตำนานประเพณีต่างๆของคนแถบลุ่มแม่น้ำโขงจะเกี่ยวข้องกับพญานาคกันทั้งนั้น เพราะพญานาคหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ทางการเกษตรและความเป็นอยู่ของมนุษย์ ที่ได้กล่าวมาทั้งหมดนั้นก็เพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับพญานาค ก่อนว่ามีความเป็นมาอย่างไร และสำคัญอย่างไรกับเมืองหนองคายเวียงจันทน์และทำไมบั้งไฟพญานาคจึงได้เกิดขึ้นเฉพาะเขตจังหวัดหนองคายเท่านั้น และที่สำคัญจะเกิดขึ้นเฉพาะวันขึ้น 15 ค่ำที่ตรงกันระหว่างไทยลาว หากปีไหน8 2 หนบั้งไฟพญานาคก็จะเลื่อนไปขึ้นในวันพระลาว 15 ค่ำลาว เป็นเรื่องที่ท้าทายให้มาดูมหัศจรรย์แห่งลุ่มแม่น้ำโขง พญานาคกับตำนานปรัมปราของไทย เหตุที่พระศุกร์จมน้ำที่เวนสุข บ้านหนองกุ้ง อำเภอโพนพิสัย มีการเล่าขานถึงความศรัทธาของพญานาคว่าเหล่าพญานาคนั้นเป็นผู้ที่มีความเคารพและศรัทธาในพระพุทธเจ้ามาก หลังจากที่มีการสร้างพระพุทธรูปขึ้นที่เมืองล้านช้างประเทศลาว ความทราบถึงเหล่าพญานาคที่อยู่เมืองบาดาล จึงได้แปลงกายขึ้นไปขอพระพุทธรูปกับเจ้าเมืองล้านช้าง โดยเจาะจงขอเอาพระสุข เพื่อไปไหว้สักการะบูชาที่เมืองบาดาล ปกติเหล่าพญานาคเป็นผู้ที่ถือศีลแปดเคร่งครัดมาก พญานาคจะไม่ทำร้ายใคร ส่วนมนุษย์ตายในน้ำที่ว่าเงือกกินนั้น เงือกก็คือพญานาคชั้นเลว ประพฤติตนเกเรจึงชอบทำร้ายมนุษย์ตามน้ำ เดี๋ยวนี้พระสุขก็ยังจมอยู่ในแม่น้ำโขง ที่ที่เป็นที่อยู่ของเหล่าพญานาคในเมืองบาดาล เวินสุข อยู่ตรงข้ามกับบ้านหนองกุ้ง อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย ตรงนั้นเป็นบริเวณปากน้ำงึมไหลลงมาจากแม่น้ำโขง เป็นแม่น้ำสองสี เมืองพญานาคหรือเมืองบาดาล ในเมื่อมีเมืองมนุษย์ หรือโลกมนุษย์ โลกสวรรค์ หรือเมืองสวรรค์ก็ต้องมีเมืองบาดาล หรือเมืองพญานาค สองเมืองนอกจากเมืองมนุษย์แล้ว หลายคนก็คงต้องอยากไปเห็นแน่ วิสัยของมนุษย์ชอบในสิ่งที่ท้าทาย ยิ่งห้ามก็ยิ่งอยากพบ อยากเห็นเมืองบาดาลอยู่ใต้ เมืองมนุษย์ลงไปใต้ดิน 16 กิโลเมตร ตามความเชื่อ มีคำเล่าลือเกี่ยวกับเมืองบาดาลในเขตอำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย พระพุทธเจ้าเสด็จเทวโลก ครั้งหนึ่ง เมื่อพระพุทธเจ้าได้เสด็จพร้อมด้วยพระอรหันต์จำนวน 500 รูป เพื่อเสด็จไปยังเทวโลก ได้ผ่านวิมานของเหล่าพญานาค ที่มีกำลังมีการรื่นเริงกันอย่างสนุกสนาน ที่มีนันโทปนันทนาคราชเป็นประธานใหญ่เมื่อเห็นคณะสงฆ์ผ่านไป เหนือวิมานจึงมีความโกรธมาก จึงได้ตรงไปยังเขาพระสุเมรุ แปลงตนเป็นนาคขนาดใหญ่ พันโอบเขาพระสุเมรุ ด้วยขดถึง7รอบ แล้วแผ่พังพานบังชั้นดาวดึงเอาไว้ เพื่อไม่ให้พระพุทธเจ้าและพระสงฆ์ผ่านไปได้ และเมื่อเป็นดังนั้นได้มีพระอรหันต์หลายรูปอาสาปราบ แต่พระพุทธเจ้าไม่ทรงอนุญาต จนพระโมคคัลลานะผู้ซึ่งตามเสด็จไปด้วยอาสา พระองค์จึงทรงอนุญาต ดังนั้นพระโมคคัลลานะจึงได้แปลงกายเป็นนาคราชขนาดใหญ่กว่า ถึงเท่าตัว พันเอานาคนันโทปนะนันทะ นาคราชเอาไว้ด้วยขดถึง14รอบ นาคราชทนไม่ไหว บันดาลให้ไฟลุกขึ้น พระโมคคัลลานะก็ให้เกิดไฟขึ้นเช่นกัน ไฟของนันโทปนันทนาคราช สู้ไม่ไหวจึงถามว่าท่านผู้เจริญท่านเป็นใคร ตอบว่าเราคือโมคคัลลานะศิษย์ของตถาคต นันโทปนันทนาคราชจึงบอกว่าท่านจงคืนร่างกลับเป็นพระเหมือนเดิมเถิด แต่ด้วยนิสัยของผู้รู้ว่า นันโทปนันทนาคราชเป็นผู้ที่ไม่ยอมแพ้ใครง่ายๆ จึงได้แปลงกายให้เล็กนิดเดียว สามารถเข้ารูหู รูจมูกได้แล้วเข้าไปตามรูต่างๆ จนนันโทปนันทนาคราชทนไม่ไหว สู้ไม่ได้จึงหนีไป พระโมคคัลลานะจึงได้แปลงกายเป็นพญาครุฑไล่ตามไป เมื่อหนีไม่พ้นจึงได้แปลงร่างเป็นมานพหนุ่ม ยอมแพ้พระโมคคัลลานะและที่สุดจึงยอมให้พระพุทธเจ้าพร้อมพระอรหันต์ผ่านไปแต่โดยดี บ้านโดนที่ขึ้นกับเมืองปากงึม ทุกวันนี้มีเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับเมืองบาดาลที่เชื่อว่าอยู่ใต้เมืองอำเภอโพนพิสัย ว่าในหน้าแล้งจะมีหาดทรายขึ้นกลางแม่น้ำโขง บริเวณบ้านโดนในวันหนึ่งตอนเที่ยงวัน ได้มีหญิงสาวชาวบ้านโดนคนหนึ่ง ได้ลงมาตักน้ำเพื่อไปดื่ม โดยมีกระป๋องน้ำหรือที่เรียกว่าหาบครุ ลงมาที่หาดทราย เพราะบริเวณนั้นมีน้ำออกบ่อ น้ำริน เมื่อลงมาแล้วได้หายไป ชาวบ้านได้ออกตามหา ยังเหลือแต่กระป๋องน้ำหาบครุ พ่อแม่ต่างก็ตามหากันแต่ไม่พบ จนครบ7 วัน เมื่อไม่เห็นลูกสาว และคิดว่าลูกสาวคงจมน้ำตายแล้ว จึงได้พร้อมกับญาติพี่น้อง ชาวบ้านจัดทำบุญอุทิศให้ ในตอนกลางคืนก็มีหมอลำสมโภช จนเวลาต่อมาประมาณเที่ยงคืน ลูกสาวคนที่เข้าใจว่าจมน้ำตายก็ปรากฏตัวขึ้นที่บ้าน ขณะที่ชาวบ้านกำลังฟังหมอลำกันอยู่ ทำให้ญาติพี่น้องแตกตื่นกันเป็นอย่างมาก บางคนก็วิ่งหนีเพราะคิดว่าเจอผีหลอกเข้า สุดท้ายลูกสาวจึงได้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ฟัง หลังจากที่ตั้งสติได้ และแล้วญาติพี่น้องก็เข้ามาร่วมวงนั่งฟัง หญิงสาวเล่าให้ทุกคนฟังว่า วันนั้นอากาศร้อนมาก น้ำดื่มหมดโอ่ง เมื่อลงไปเพื่อจะตักน้ำ เมื่อวางกระป๋องน้ำหรือหาบครุ ปรากฏว่าเห็นมีหมู เหมือนกับว่าได้ยกเท้าหน้า เรียกให้เข้าไปหา ตนได้เดินเข้าไปหา แล้วหมูตัวนั้นก็บอกว่าให้หลับตา จะพาลงไปเมืองบาดาล พอหลับตาได้สักครู่ หมูตัวนั้นก็บอกให้ลืมตา เมื่อได้ลืมตาขึ้น ก็ปรากฏว่าตนมาอยู่อีกเมืองหนึ่ง ซึ่งมีลักษณะเหมือนกับเมืองมนุษย์ มีดินมีบ้านเรือน เรียงรายกันอยู่ แต่จะมีแปลกก็ตรงที่ทุกคนจะนุ่งผ้าแดง และมีผ้าพันศีรษะเป็นสีแดงเหมือนกัน โดยด้านหน้าจะปล่อยให้ผ้าแดงห้อยลง เหมือนกับหัวงู เมื่อเดินตามชายคนนั้น กับร่างหมูกลายเป็นคน ก็มีชาวบ้านถามกันว่านำมนุษย์ลงมาทำไม เพราะกลิ่นมนุษย์ต่างกับเมืองบาดาล ชายคนนั้นก็บอกว่า พามาเที่ยวดูเมือง จากนั้นชายคนนั้นก็ได้เดินไปเรื่อยๆ เมื่อแหงนหน้ามองดูท้องฟ้า กลับปรากฏว่าเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆ เหมือนสีขุ่นๆของน้ำ ชายคนนั้นได้บอกหญิงสาวว่า นี่เป็นเมืองบาดาล และเป็นเมืองหน้าด่าน ส่วนตัวเมืองหลวงนั้นยังอยู่อีกไกล และชาวเมืองจะมีงานสมโภชเมื่อถึงวันออกพรรษาของเมืองมนุษย์ ซึ่งถือว่าตลอด3 เดือนที่เข้าพรรษานั้น เหล่าชาวเมืองที่นี่ก็จะจำศีลปฏิบัติธรรมเพื่อเป็นการบูชาพระ